สวัสดีครับนักศึกษาครับ วันนี้เราจะมาเรียนในส่วนหนึ่งของ e-learning นะครับ ในชุดวิชาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับหลักการตลาด และการจัดการการผลิตและการดำเนินงาน จริงๆชุดวิชานี้เป็นชุดที่สำคัญยิ่ง เพราะว่าได้ครอบคลุม เนื้อหานะครับ ของสองฟังก์ชันหลัก ในการบริหารธุรกิจก็คือฟังก์ชันด้านการผลิต และการตลาด ผมก็จะมาเล่าภาพ รวมของตัวนี้ให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ย สองหน้าที่นี้มีความหมาย ว่าเป็นอย่างไร มีความสำคัญมากน้อยเพียงใด แล้วก็ หน้าที่ของสองฟังก์ชันนี้คืออะไร นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่จะต้องคุยกันในวันนี้ การผลิตเนี่ยและการตลาดเนี่ย มันเชื่อมโยงกันอย่างนี้ครับถ้าเราจะทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราจะไม่ ลงทุน นะครับ ในการสร้างโรงงานเลย ถ้าธุรกิจนั้นเนี่ยไม่มีตลาด เพราะว่าถ้าเราสร้างโรงงาน ใหญ่ๆเสร็จแล้วผลิตสินค้าออกมาขายไม่ได้เนี่ยอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ เพราะค่าเสื่อมราคา นะครับค่าดอกเบี้ยค่าทุกอย่างนี้จะกินธุรกิจไปหมดเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าทำได้หรือเลือกได้เนี่ย เราจะสร้างตลาดก่อน นะครับแล้วค่อยมาลงทุนในการสร้าง ทางด้านการผลิต ผมยกตัวอย่างว่า ถ้าทำได้เลือกได้เนี่ยเราจะสร้างตลาดของไส้กรอกก่อน แล้วค่อยมาสร้างฟาร์มหมูอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือมี ที่รองรับให้หมูนี่ส่งไปป้อนแล้วเนี่ยเราค่อยลงทุนที่สร้างฟาร์มอันนี้จะดีที่สุด ครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่จะคุยกันเนี่ยผมก็ได้เกริ่นไปแล้วเมื่อสักครู่นี้คือพูดถึงความหมายความสำคัญ นะครับของการตลาดและการผลิต หน้าที่การตลาดและการผลิตนะครับแล้วก็ ความสัมพันธ์ระหว่างสองหน้าที่นี้ และสุดท้ายก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับจริยธรรม ในการทำงานในสองหน้าที่นี้ นะครับซึ่งจะต้องมีเอาไว้ด้วยเป็นเรื่องสำคัญมาก การตลาดมีความหมายว่าอย่างไร นะครับ การตลาดนี่เป็นเรื่องที่ที่ เราจะต้องบอกว่า มนุษย์นั้นมีความจำเป็นอะไร เราต้องเราต้องรู้ให้ได้ว่ามนุษย์มีความจำเป็นอะไร หรือมี need ในเรื่องใด แล้วเราก็ หาทางที่จะสนองความ ต้องการนั้น อันนี้คือความหมายของการตลาด แต่ในเชิงของธุรกิจนี้ก็คือว่า เราจะสนองความต้องการของมนุษย์นั้นได้อย่างไร โดยที่สามารถ ทำกำไรได้ด้วย นะครับ เราเรียกมันว่าเป็นการ meeting needs profitably คือสามารถทำกำไรได้ด้วย อย่าลืมนะครับว่านี่คืองานทางด้านการลงทุนทางด้านธุรกิจ และแน่นอนละครับทำกำไรก็ต้องทำอย่างมี จริยธรรม ซึ่งเราจะสรุปในตอนท้ายอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้การตลาดเนี่ย มีความสำคัญอย่างไร นะครับ มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งทีเดียวครับเพราะว่าการตลาดนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารความต้องการ ในสินค้าและบริการ ที่เราเสนอต่อ ตลาด ความต้องการนั้นเนี่ยเราจะต้องเป็นสิ่งที่จะต้องมีอยู่คือที่สำคัญสุดคือจะต้องมีอยู่ ถ้าไม่มีธุรกิจเนี่ยไปไม่รอดนะครับ แล้วก็มีแล้วเนี่ยจะต้อง ความต้องต้องการนั้นจะต้องเพิ่มขึ้นด้วย เราจะบริหารอย่างไรให้มีมีปริมาณความต้องการที่เพิ่มขึ้น แล้วก็มีความสม่ำเสมอ นี่คือสิ่งที่งานด้านการตลาดจะบริหาร ยกตัวอย่างเช่น ในวันพุธกลางสัปดาห์นักศึกษาคงจะเคยได้ยินนะครับ ยอดขายของ สินค้าเนี่ยมักจะตกต่ำลงเพราะฉะนั้นในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ย เราก็อาจจะมีการทำโปรโมชั่นลดราคาเพื่อทำให้ความต้องการนี้เพิ่มขึ้น เกิดความสม่ำเสมอในความต้องการ ตัวนี้เป็นเคล็ดลับที่สำคัญตัวหนึ่งเพราะว่าถ้าความต้องการไม่สม่ำเสมอเนี่ยมันจะมีผลต่อการผลิตครับ อันนี้ก็คือตัวที่สำคัญตัวที่หนึ่ง การตลาดยังมีความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการตลาดเนี่ยจะมีอิทธิพลต่อ ผลการดำเนินงานของกิจการ นะครับ ถ้าเราผลิตสินค้ามาแล้วนี่ ไม่มีคนซื้อ นะครับ เราก็ไม่มีรายได้ ผลการดำเนินงานของกิจการเนี่ยเกิดจากรายได้ ใช่ไหมครับรายได้ที่เข้ามาในบริษัทเนี่ย ซึ่งจะต้องมีอยู่ เสร็จแล้วนี่รายได้ตัวนี้นี่จะเป็นตัวบรรทัดแรกในงบกำไรขาดทุนนะครับ ในงบกำไรขาดทุน ซึ่ง สุดท้ายนี่ เวลาเราบริหารเนี่ยเราต้องการให้งบกำไรขาดทุนเนี่ย เกิดการกำไรคือตัวบรรทัดสุดท้ายมีกำไร นะครับมี performance ที่ดีหรือมีกำไร ซึ่งกำไรนั้นจะเกิดขึ้นก็เกิดจาก บรรทัดที่หนึ่งจะต้องดีก่อน นะครับอันนี้ก็คือความสำคัญของการตลาด นะครับ หลักคิดการตลาดเนี่ยที่ผมอยากจะเรียนให้นักศึกษาทราบตรงนี้ซึ่งน่าคิดมากก็คือว่า สินค้าที่เราเราเสนอสู่ตลาดเนี่ย จะต้องถูกซื้อนะครับ ไม่ใช่ถูกขาย อันนี้เป็นไม่ใช่เล่นคำแต่เป็นเรื่องเป็นเรื่องจริง คือสินค้านั้นต้องเป็นที่ต้องการจริงๆ ของตลาด แล้วก็ผู้บริโภคอยากจะได้มัน iPhone เป็นตัวอย่าง iPhone นี่ถูกซื้อตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้วนะครับ ไม่ต้องขายเลยครับ ลูกค้านี่มาเข้าคิวซื้อ ตัดสินใจซื้อแล้วก็มา มาซื้อมาจ่ายตังค์แล้วก็ได้ iPhone ไปคิวยาวเหยียดเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีเซลล์ไปขาย นะครับ นาทีที่ขายก็คือว่าเอาของไปเอาสตังค์มาเท่านั้นเอง แต่สินค้าน่ะถูกซื้อเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือหัวใจ การตลาดที่ดีก็คือทำอย่างไรให้ของของเราเนี่ย เป็นที่ต้องการของผู้บริโภค ถูกซื้อ โดยผู้บริโภค นะครับ <coughs> ผม จะตัดตรงนี้นิดหนึ่ง <coughs> แล้วก็เดี๋ยวจะพูดต่อ
อ่าไม่เป็นไรเลยอาจารย์ถ้าอาจารย์จะไอจะอาจารย์ก็ไอเลย
เดี๋ยวไปเนี่ย อันนี้เรารู้กันนะรู้กัน
แต่ครับผม อาจารย์หันหน้าไปทางโน้นนิดหนึ่งครับอ่า
<coughs> ครับ นะครับ นี่ก็คือเรื่องหลักใหญ่ๆของ การตลาดสินค้าต้องถูกซื้อไม่ใช่ถูกขาย ผมได้เกริ่นถึงการตลาดไปพอสมควรแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของการผลิตครับ การผลิตก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่สำคัญมาก การผลิตนี่มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงการที่เรานำเอาปัจจัยผลิตเนี่ย มาแปลงเป็น ผลผลิตคือสินค้าหรือบริการ ปัจจัยผลิตก็เช่นวัตถุดิบ นะครับ เครื่องจักร และก็แรงงานเนี่ยเราจะนำเอาสิ่งนำเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาใส่ในกระบวนการแปลงสภาพ สุดท้ายแล้วก็จะออกมาเป็นสินค้าหรือบริการ อันนี้คือความหมายของการผลิต นะครับ ดังที่นักศึกษาเห็นอยู่ ในรูปที่อยู่อยู่บนหน้าจอนี้ ก็จะเป็นระบบการผลิตนะครับ การผลิตมีความสำคัญอย่างไร การผลิตนี้เป็นการบริหาร ทางด้าน supply ถ้าการตลาดเป็นเรื่องของ demand management การผลิตก็คือเรื่องของ supply management เป็นการบริหารส่วนที่จะป้อนไปยังความต้องการของตลาด ซึ่งแน่นอนครับก็คือผลผลิตที่เราผลิตออกมาได้ ใช่ไหมครับ ซึ่งจะต้องมีสี่ประเด็นสำคัญคือจะต้องถูกต้อง ครบถ้วน ตรงเวลาแล้วก็ถูกสถานที่ ถูกต้องคือถูกตามสเปคที่ลูกค้าต้องการเราสัญญาไว้กับลูกค้า ครบถ้วนคือครบตามจำนวน แล้วก็ตรงกับเวลาที่ส่งมอบ แล้วก็ส่งไปในสถานที่ที่ลูกค้ากับเราตกลงกันไว้ นะครับ แน่นอนครับการผลิตเนี่ยเมื่อให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะต้อง มีต้นทุนที่ต่ำสุดด้วย อันนี้คือหัวใจของการผลิต นะฮะ แต่นี้ความสำคัญของการผลิตเป็นอย่างไร โดยเฉพาะต่องบกำไรขาดทุนที่ผมเกริ่นไปแล้ว การตลาดเนี่ยทำให้บรรทัดที่หนึ่งเนี่ยมีรายได้ แต่การผลิตนี่จะมีผลต่อบรรทัดของต้นทุน คือต้นทุนสินค้าขาย เพราะว่าการผลิตเป็นการทำทุกอย่างให้เกิดขึ้นด้วยต้นทุนที่ต่ำสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยบนบรรทัดต้นทุนสินค้าขายในงบกำไรขาดทุน นะครับ ตัว cost of goods sold หรือต้นทุนสินค้าขายตัวนี้ก็จะต้องมี ต้นทุนที่ต่ำสุด เพราะต้นทุนสินค้าขายที่ต่ำเนี่ยเป็นลบ รายได้ก็จะมีตัวที่เราเรียกว่า margin หรือส่วนต่างที่ใหญ่ นะครับอันนั้นคือกำไรขั้นต้น กำไรขั้นต้นจะต้องมี แล้วก็กำไรขั้นต้นตัวนี้ก็จะไป cover หรือไปครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการบริหารต่างๆนะครับจนสุดท้ายนี่ bottom line ของงบกำไรขาดทุนก็คือ net profit ก็จะเกิดขึ้น นะครับอันนี้เป็นหัวใจสำคัญครับ ความสำคัญของการผลิตจะเป็นเช่นนี้นะครับ ทีนี้ หน้าที่ด้านการตลาดเนี่ยมันเป็นอย่างไรเราผมจะมาพูดถึงเรื่องหน้าที่แหละเมื่อกี้พูดถึงความหมายและความสำคัญไปแล้วนะครับ การตลาดมีหน้าที่อะไร จริงๆจริงแล้วการตลาดเนี่ยมีหน้าที่ในการมองหาโอกาสทางการตลาด ตัวนี้เป็นตัวสำคัญสุดเลยนะครับ เราต้องมองดูว่าที่ใดคือคือคือโอกาส อย่าง iPhone เนี่ยมองเห็นโอกาส มองรู้มาล่วงล่วงหน้าได้ไงว่า มนุษย์ต้องการที่จะใช้สมาร์ทสมาร์ทโฟน แล้วก็ ขนาดของตลาดตัวนั้นก็ยิ่งใหญ่มหาศาล ทุกวันนี้มีใครบ้างครับที่ ไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนในแต่ละวันในหนึ่งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ผมว่าใช้ไปตั้งประมาณ กว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตเราแล้ว เพราะฉะนั้นนี่เวลาเรามองหาโอกาสทางการตลาดเนี่ยต้องมองว่าตลาดนี้มีขนาดที่ใหญ่ไหม market size นะครับ แล้วสองก็มีแนวโน้มแนวโน้มของตลาดเนี่ย ยังจะเพิ่มขึ้นอีกมากหรือไม่ แล้วประการประการที่สามก็คือว่าเราจะสามารถไปแบ่ง เอาส่วนแบ่งจากเค้กก้อนนั้นเนี่ยมาได้มากหรือน้อยเพียงใด อันนี้เป็นหน้าที่ของฝ่ายการตลาด จากนั้นนี่เมื่อมองโอกาสแล้วเนี่ยฝ่ายการตลาดก็จะต้อง นำมาวางแผนเขาเรียกว่ากลยุทธ์ทางการตลาด ในการที่จะเข้าไปหยิบเอาโอกาสนั้นเนี่ยมาเป็นบรรทัดที่หนึ่งหรือรายได้ของ บริษัทเราของกิจการเรา นี่ชัดเจนนะครับ ถ้ากล่าวโดยสรุปก็คือว่ามองโอกาส แล้วคิดว่าจะเข้าไปหยิบจับโอกาสนั้นอย่างไร เพราะหน้าที่การตลาดนี่จะเกี่ยวข้องกับการบริหาร สามองค์คาพยพที่อยู่บนรูปนี้นะครับ ก็คือ สามองค์ประกอบนะครับ ก็คือสามเหลี่ยมกลยุทธ์ที่อยู่บนบนหน้าจอนี้ มีลูกค้าหรือผู้บริโภค คู่แข่งขัน แล้วก็ตัวองค์กรเราเอง เราจะต้องบริหารสามอย่างนี้เนี่ยให้เหมาะเจาะ บริหารลูกค้า บริหารความต้องการของลูกค้า รู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร คู่แข่งวางแผนในการที่จะมาหยิบจับโอกาสนั้นอย่างไร นะครับ เพราะคู่แข่งขันนี่ ก็คือคนที่จะมาแข่งกับเรา ซัมซุงแข่งกับ iPhone หัวเว่ยเข้ามาแข่งด้วย แล้วเราอะไรอยู่ตรงนี้เราจะทำอย่างไร เราจะทำอย่างไรที่จะเสนอสินค้าของเรานะครับ ให้ นะครับเป็นที่ ถูกอกถูกใจของลูกค้าหรือผู้บริโภค แล้วก็สามารถชนะคู่แข่งขันได้ด้วย อันนี้คือสิ่งที่เป็นหน้าที่ของฝ่ายการตลาดครับ ส่วนการผลิตล่ะ การผลิตทำอะไรบ้าง เราคุยกันไปแล้วว่าการผลิตก็คือผลิตสินค้าออกมาให้ได้ ถูกต้องครบถ้วนตรงเวลา นะครับ แล้วก็ถูกสถานที่ด้วยต้นทุนต่ำสุด อันเมื่อเป้าหมายชัดเจนอย่างนั้นแล้วเนี่ย งานด้านการผลิตก็คือการวางแผนการผลิต นะครับว่าจะต้องผลิตจำนวนเท่าใดมีสเปคเป็นอย่างไร แล้วก็ดำเนินการผลิตตามแผนนั้น นะครับนี่คือหน้าที่ของฝ่ายฝ่ายผลิต และสุดท้ายก็คือควบคุมการผลิตให้เป็นไปตามแผน นะฮะทุกอย่างนี่คือ องค์ประกอบสำคัญในกระบวนการ ด้านการผลิตครับ ทีนี้เมื่อเรารู้ความหมายความสำคัญของการตลาดและการผลิตแล้วเนี่ยสองหน้าที่นี้เนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างไร นะครับ ความสัมพันธ์ของการตลาดและการผลิตก็คือ เรามีเป้าหมายร่วมกันที่จะทำให้บริษัทของเราเนี่ยหรือองค์กรของเราเนี่ยมีความได้เปรียบในการแข่งขัน เกิด competitive advantage นะครับ ต่อองค์กรที่จะชนะคู่แข่งขัน แต่นี้หน้าที่สำคัญ ความสัมพันธ์นะครับของการตลาดและการผลิตนี่สอง สอง สองประการเนี่ยก็คือประการแรกเนี่ยนะครับ การผลิตและการตลาดเนี่ยจะต้อง มีความสอดประสานเป็นเนื้อเดียว ไอ้คำว่าสอดประสานเป็นเนื้อเดียวนี่คืออะไร ก็คือการที่ เมื่อการตลาดนะครับ ประมาณการความต้องการมาเป็นจำนวนหนึ่งการผลิตก็ต้องทำให้ได้สอดคล้องตามนั้น ผมยกตัวอย่างเช่น การตลาดบอกว่าจะมีความต้องการสินค้าร้อยชิ้น เราก็ต้องผลิตให้ได้ร้อยชิ้นเป๊ะ ถ้าเราผลิตเกินเช่นเกินไปยี่สิบชิ้น ยี่สิบชิ้นนี้เนี่ยจะต้องเกิดค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บใช่ไหมครับ ซึ่งทำให้องค์กรเกิดต้นทุน ในทางกลับกันถ้าตลาดบอกว่าต้องการสินค้าร้อยชิ้น เราผลิตไม่ได้ได้ไม่ถึงร้อยผลิตได้แค่แปดสิบ บริษัทเราก็จะเสียโอกาสในการจะขายยี่สิบชิ้นนั้น เนี่ยทำให้เราเสียเสียเสียเปรียบไม่ได้ไม่ได้ขายตามเป้าหมายที่วางไว้ เพราะฉะนั้นนี่ทำอย่างไรการตลาดกับการผลิตเนี่ยจึงจะเป็นเนื้อเดียวคือต้องการร้อยชิ้นก็ผลิตได้ร้อยชิ้น ซึ่งอันนี้ในทาง อุดมการณ์ในทางทฤษฎีมันเป็นเช่นนั้นแต่ในทางชีวิตจริงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยาก นะครับเพราะว่าความต้องการของตลาดนั้นก็เกิดจากการประมาณการ การทำ forecast ซึ่งนักศึกษาจะได้เรียนเรื่องราวเหล่านี้ต่อไปในในหน่วยอื่นๆนะครับในในชุดวิชานี้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อเมื่อมันเป็นไปไม่ได้ในในทางปฏิบัติเช่นนั้นเนี่ยเราก็จะพยายามให้การผลิตและการตลาดเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกัน ให้ได้มากที่สุด โดยจะต้อง พูดคุยกัน ทำงานสอดประสานกันนะครับ ให้ให้อย่างใกล้ชิดอันนี้คือเรื่องการสอดประสานเป็นเนื้อเดียว เรื่องที่สองก็คือทั้งสองหน้าที่นี่จะต้อง ทำงานนะครับโดยสอดรับสนับสนุนกับกลยุทธ์ธุรกิจ ผมยกตัวอย่างว่าถ้าการตลาดนะครับอย่างกรณีของร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ย ถ้าการตลาดวางตำแหน่งร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ว่า จะต้อง มีความแตกต่างจากคู่แข่งขัน ตามกลยุทธ์ธุรกิจที่วางเอาไว้ว่าเป็น differentiation strategy นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ร้านก็จะต้องมีสินค้าหลากหลาย มีความสว่างไสวนะครับ แล้วก็มีแนวคิดที่บอกกับลูกค้าทุกคนเอาไว้ว่า หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา นี่คือตัวอย่าง ซึ่งพร้อมที่จะขายตลอดเวลา เมื่อการตลาดวางตำแหน่งสินค้าของร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยเอาไว้เช่นนั้นเนี่ย การผลิตก็ต้องทำทุกอย่างให้เป็นไปตามนั้นด้วยครับ เช่นต้องเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะต้องมีสินค้าวางเต็มชั้นวาง บรรยากาศนั้นจะต้องเป็นบรรยากาศที่สดใส นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการสอดประสานเป็นเนื้อเดียว ในเชิงกลยุทธ์ระหว่างการตลาดและการผลิต ในทางกลับกัน ถ้ากลยุทธ์ธุรกิจเป็นต้นทุนต่ำที่เราเรียกว่า overall cost leadership ซึ่งนักศึกษาก็จะได้เรียนเรื่องนี้ต่อไป นะอีกมากมายใน วิชาทางด้านบริหารธุรกิจนี่นะครับ อย่างนมเปรี้ยวยาคูนี่เป็นการวางตำแหน่งสินค้าของตัวเองเป็นแบบต้นทุนต่ำ การตลาดก็จะบอกว่าจะต้อง ช่องทางขายต้องขายผ่านช่องทางสาวยาคู เพราะว่าถ้าไปผ่าน Modern Trade ผ่านร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยก็จะเสียค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายเหมือนกัน ดังนั้นผ่านสาวยาคูจะมีต้นทุนที่ต่ำ นะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ทางด้านการผลิตก็ต้องผลิตสินค้าตัวนี้ให้เป็นสินค้าที่มีต้นทุนต่ำด้วยครับ เช่นผลิตจำนวนหนึ่งรายการหรือสองรายการไม่เกิน ผลิตเยอะๆอย่างนี้เนี่ยต้นทุนก็จะต่ำยาคูนี่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ประเทศไทยมาตั้ง สี่ถึงห้าสิบ ปีนี่ปัจจุบันเพิ่งจะมีสินค้าสองรายการ นะครับรายการที่หนึ่งนี้มีมาสี่สิบปี รายการที่สองเพิ่งจะมีเมื่อประมาณปีที่แล้วนี่เองครับก็คือยาคูรสหวานน้อยนะครับอันนี้คือตัวอย่างของการผลิตที่ต้นทุนต่ำ นะครับ เรื่องเมื่อเล่าถึงเรื่องของความสำคัญของการตลาดความหมายแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างสองหน้าที่นี้ไปแล้วเนี่ย เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของจริยธรรม อันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับ ในการทำธุรกิจเนี่ย นักศึกษาต้อง ฟังตรงนี้ให้ดีนะครับ เราจะทำธุรกิจอย่างมีจริยธรรม มันเป็นเรื่องที่จะต้องทำนะครับเพราะว่าจริยธรรมนี่คือการกำไรตามสมควร แล้วก่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่มาเกี่ยวข้องกับธุรกิจ ธุรกิจจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม จะต้องทำ corporate social responsibility ที่เราได้ยินกันว่า ซี เอส อาร์ เราเรียกกันว่า ซี เอส อาร์ ธุรกิจจะต้องมีความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ที่เราเรียกว่า corporate governance หรือ ซี จี นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือเรื่องจริยธรรมทั้งสิ้น การที่องค์กรมีจริยธรรมเนี่ย จึงจะทำให้ธุรกิจเนี่ยอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะครับนี่คือเป็นประเด็นสำคัญที่สุด ทีนี้เรามาดูสองหน้าที่นี้ ด้านการตลาดเนี่ย จริยธรรมในงานด้านการตลาดคืออะไร ก็ชัดเจนนะครับ ถ้าผมใช้สามเหลี่ยมกลยุทธ์เนี่ยมาอธิบายนักศึกษาจะเห็นและเข้าใจเรื่องราวตรงนี้ได้ง่ายขึ้น นั่นก็คือ เราจะต้องมีจริยธรรมต่อลูกค้าหรือผู้บริโภค เราต้องโฆษณาไม่เกินความจริง นะครับ โฆษณาเกินความจริงนี่ก็ถือว่าผิดแหละ อย.ก็ควบคุมนะครับ ในการส่งมอบสินค้าต้องส่งมอบสินค้าถูกสเปค นะครับ ไม่ใช่สัญญาไว้อย่างหนึ่งแล้วก็มอบสินค้าที่ ผิด ไปจากสเปคที่วางไว้ อย่างนี้ก็ถือว่าเรา ไม่มีจริยธรรมต่อลูกค้า หรือตั้งราคาสินค้านี่แพงเกินไป นะครับ ราคามันควรจะเป็นเท่านั้นน่ะ ไปตั้งเซเวอร์อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเอาเปรียบลูกค้า สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึก ไม่พอใจหรือว่ามีความรู้สึกเดือดร้อน เดือดเนื้อร้อนใจนะครับ อันนี้ถือว่าผิดจริยธรรมแหละ ในส่วนของคู่แข่งขันก็เช่นกันนะครับ เราก็จะต้องปฏิบัติต่อคู่แข่งขันอย่างมีจริยธรรมด้วย คือชนะต้องชนะอย่างขาวสะอาด ชนะอย่างเป็นผู้ ที่มีศีลธรรม นะ ไม่ใช่ว่าเราไปแอบไปแย่งลูกค้าคู่แข่งขัน คู่แข่งขันตกลงกับลูกค้าไปแล้วเราก็ยังไปแอบแย่งอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ถือว่า ทำ ทำมามาหากินหรือทำธุรกิจอย่างไม่มีจริยธรรม คู่แข่งขันก็จะรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจหรือ upset นะครับ ซึ่ง upset ตัวนี้ก็คือ keyword ของการผิดจริยธรรม นี่คือด้านการตลาด เกี่ยวข้องกับลูกค้า เกี่ยวข้องกับคู่แข่งขันนะครับ ทางด้านการผลิตล่ะครับ การผลิตเราก็ต้องผลิตอย่างมีจริยธรรมด้วยเช่นกันนะครับ เช่น ในการผลิตในกระบวนการผลิตนั้นนี่สภาพการทำงานเนี่ยจะต้องมีความปลอดภัย ไม่ใช่ พนักงานทำงานไปอันตรายไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามันไม่มีความยุติธรรมต่อพนักงาน การปฏิบัติปฏิบัติต่อพนักงานเนี่ยต้องเป็นไปอย่างเป็นธรรม ไม่เอาเปรียบพนักงาน ไม่เอาเปรียบนะครับ ทุกๆคนที่มาเกี่ยวข้องกับระบบการผลิต ไม่เอาเปรียบซัพพลายเออร์นะครับ ต่างๆนานาเหล่านี้คือเรื่องของจริยธรรมหมด การไปเอาเปรียบใครโดยที่เขาไม่ยินยอมพร้อมใจเนี่ยถือว่าผิดจริยธรรมนะครับ แม้กระทั่งการผลิต ที่ปล่อยของเสียลงไปในสิ่งแวดล้อมก็เหมือนกัน องค์กรก็จะต้องลงทุนในการบำบัดของเสียก่อนที่จะปล่อย สิ่งต่างๆเหล่านั้นลงไปให้กลายเป็นมลภาวะ ต่อสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องคำนึงถึงตลอดเวลา ถือว่าเป็นการผลิตอย่างมีจริยธรรม นะครับ ถ้าดูแล้วนี่ keyword สำคัญของ การมีจริยธรรมก็คือการไม่ทำให้ผู้อื่นรู้สึก upset ภาษาฝรั่งผมชอบใช้คำนี้นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือรู้สึกเดือดร้อน บางครั้งอาจจะไม่ผิดกฎหมาย แต่ทำให้คนเดือดร้อนก็ถือว่าผิดจริยธรรม ยกตัวอย่างเช่น มันมีนะครับ เวลาเราดูโทรทัศน์นักศึกษาสังเกตไหม พอถึงช่วงโฆษณานี่เสียงดังขึ้นมาเลย นะครับ ผู้ประกอบการเนี่ยไปเร่ง volume นี่ผมฝากไว้ตรงนี้เลยนะครับ ผู้ประกอบการทั้งหลาย ถ้าดูรายการนี้นี่นะครับ ไปเร่ง volume ตอนโฆษณาเสียงดังมากเลย จนบางคนทนไม่ไหวต้องกด mute นะครับ กดเสียงให้หายไปเนี่ย เพราะมันก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญใจแก่ผู้บริโภค กฎหมายกบวอาจจะไม่ได้กำหนดไว้ แต่ว่ามันทำเป็นการกระทำที่ผิดจริยธรรมนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการผิดจริยธรรม ที่ชัดเจนเลยคือไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ทำให้คนเดือดร้อน ครับ ก็เป็นเรื่องที่พูดถึงจริยธรรมชัดเจน เพราะฉะนั้นนี่ถ้าดูจากรูปในหน้านี้นะครับนักศึกษาครับนี่คือการสรุป เรื่องของการผลิตและการตลาด ที่เข้าใจได้ง่ายทีเดียวนะครับ การผลิตคือระบบการผลิตที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ ครับก็จะมี ปัจจัยผลิต นะครับ ถูกป้อนเข้ามาในกระบวนการแปลงสภาพ แล้วกระบวนการแปลงสภาพก็ ทำให้เกิดสินค้าหรือบริการขึ้นนะครับนี่รูปนี้ ซึ่งแน่นอนครับทางด้านการผลิตนี้เราก็จะพยายาม บริหารให้การผลิตเหล่านี้ทั้งระบบเนี่ย ก่อให้เกิดต้นทุนสินค้าต่อหน่วยต่ำสุด ขณะเดียวกันสินค้าที่ได้ก็จะถูกส่งไปที่ตลาดคือผู้บริโภค แน่นอนครับตรงนั้นก็จะมีคู่แข่งขันอยู่ด้วย เราก็จะต้องทำให้การการตลาดตรงนี้เนี่ยนะครับ เกิดความ พึงพอใจในสินค้าของเรา นะครับ แล้วก็ก่อให้เกิดรายได้ที่สูง เข้ามาในองค์กรนะ สูงตามสมควรนะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วนี่เราชนะคู่แข่งนะครับ โดยได้รายได้จากลูกค้ามาด้วยสินค้าของเราที่มีต้นทุนต่ำเนี่ย performance หรืองบกำไรขาดทุนเนี่ย ก็จะเป็นงบกำไรขาดทุนที่ดี แล้วก่อให้เกิดกำไร อย่างมีจริยธรรมครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ ถ้าดูจากรูปนี้เนี่ยสุดท้ายก็จะเป็นการประสบความสำเร็จในธุรกิจอย่างยั่งยืน นักศึกษาครับ วันนี้ทั้งหมดที่ผมได้อธิบายมาก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์กันระหว่างสองหน้าที่ก็คือหน้าที่ทางด้านการผลิตและการตลาด ซึ่งมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อ การบริหารธุรกิจนะครับ เพราะเป็นหน้าที่หลักหรือเราเรียกว่า primary function ในองค์กรธุรกิจ ทั้งสองหน้าที่จะต้องทำงานอย่างสอดประสานสัมพันธ์กัน อันหนึ่งผลิตสินค้าให้มีต้นทุนต่ำ อันหนึ่ง นำสินค้านั้นไป เสนอให้กับลูกค้าแล้วลูกค้ายินดี โดยชนะคู่แข่งขัน แล้วทำให้องค์กรประสบความสำเร็จอย่างมีจริยธรรม ก็หวังว่าสิ่งที่บรรยายมาจะเป็นประโยชน์ต่อนักศึกษาทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ